หม่อมคนนั้นทำหนูร้องไห้ใช่ไหม ทั้งคุณสามทั้งหม่อมย่า เจอหม่อมย่าแล้วเหรอ ยังไม่เจอ แต่ว่าน่าจะใกล้เจอแล้วค่ะ แล้วมันไม่ใช่ร้องไห้แบบนิดๆหน่อยๆ มันเป็นร้องไห้แบบ ร้องไห้แบบร้องไห้เสร็จแล้วเหนื่อยแล้วปวดหัวเลย เห็นเบคร้องไห้แล้วมันมีใจเจ็บ โอ้มันมีอันนั้นที่เห็นร้องไห้โอ้มันมีหนักกว่านั้นอีก อันนั้นคือร้องไห้ประมาณ น่าจะสามสิบ เลเวลสามสิบ วันนั้นมีร้องไห้เลเวลร้อย วันนั้นไมเกรนขึ้นเลยอะ